Omsin And Dad Channel ออมสิน พ่อ กับพ่อมารีวิว Cheetos Puffy อ่ะมันเป็น Cheetos original นะ ซื้อมาจากร้าน ของนอก อันนี้ของประเทศอะไรวะ
น้องพาไปกินแล้วแดก
Product of ยู เอส เอ
โอเค
ฟิโต ไฟโตเลของเล ซองละกี่บาทก็ไม่รู้ จำไม่ได้
ห้าล้านบาทพ่อ
ห้าล้านบาทเลย โอ้โห ไม่โคตรแพงเลย เนี่ย ของ original
เสร็จแล้วเนี่ย
ของ original ดู ของ original ชิม โอ้โห ชีสล้วนๆเลย แต่ก็กี่ดาวให้กี่ดาว เต็มห้า
สี่ดาว
โอเคสี่ดาว แล้วพบกันนะครับ
มันจืดนิดนึงอ่ะ